ใครเคยอยากเอาเท้ามาก่ายหน้าผากบ้าง แบบเหนื่อยจนไม่รู้ว่าเราจะเอาส่วนไหนของร่างกายมาปลอบใจตัวเองดี แต่เราเคยนะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย มันมีหลายช่วงชีวิตเลยแหละที่มันรู้สึกเหนื่อย จนมันไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายสิ่งที่รู้สึกออกมายังไง มันรู้สึกท้ออะท้อจนมันไม่อยากตื่นและลุกขึ้นมาแบบ
ไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก
ไม่มีแรงบันดาลใจ มีแบบแค่ร่างกายที่มันแบบเหมือนยอมแพ้อะเหมือนตื่นมาอยู่กับความเงียบที่เรารู้สึกดิ่งมากๆ แต่สมองมันก็สั่งให้เราต้องลุกลากตัวเองไปเข้าห้องน้ำ
ทำทุกอย่างให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน
เพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตกับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอีกมากมายเลยวันนี้เรายกรูปที่
กำลังจะเตรียมส่งให้ลูกค้าเราในอนาคต
มันเป็นรูปที่ทำให้เราจำได้ว่าเราเคยผ่านจุดที่แย่กว่านี้มามากขนาดไหนในวันที่เราเสียอะไรไปมากมายในชีวิต
ตอนนั้นมันทำให้เรารู้ว่าเรามีบางอย่างที่เราไม่เคยสูญเสียมันเลย
ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร ใช่ค่ะ มันคือความหวัง แม้มันจะเหลือเพียงแค่เศษเสี้ยว 0.001 อ่ะ
0
มันเพียงพอที่จะทำให้เราลุกขึ้นจากเตียงแล้วออกไปใช้ชีวิตให้มันมีความหมายมากกว่าเดิม และมันก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราไม่สามารถจะกลับมาวาดมันได้อีกแล้ว
เป็นหนึ่ง
ภาพใน favorite ของเราเลยนะ ที่เป็นแบบชิ้นเดียวบนโลก
ภาพทุกภาพที่เราวาดมันมี message บางอย่างซ่อนอยู่ทั้งหมดเลย
ภาพเนี้ยเป็นกระจกสะท้อนทำให้เรามีพลังที่จะ
ออกไปทำสิ่งที่มันโคตรยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองอะ
บริหารธุรกิจ คิดคอนเทนต์ ทำการตลาด เข้าไปพูดคุยดูแลลูกค้า
เพราะความหวังเล็กๆนั่นแหละ มันยังทำให้เรามีกำลังใจไปต่อในทุกวันเนี้ย
เราอยากให้ทุกคนรู้ว่า
ต่อให้ชีวิตเราจะสูญเสียอะไรมามากมายขนาดไหนมันมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยสูญเสียมันเลย
แต่ นั่นก็คือ
Hope เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ชีวิตเราไปได้ไกลกว่าเดิม
ใครชอบคลิปนี้ของเราก็กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้า